คลิปนี้นะคะ ครูพิกุลจะมาให้เทคนิคเคล็ดลับการปล่อยวางเป้าหมาย เพื่อดึงดูดให้เป้าหมายนั้นสำเร็จไวเร็วขึ้น ดุจดังปาฏิหาริย์นะคะ ครูพิกุลอยากบอกว่า คนส่วนมากพลาดในขั้นตอนการปล่อยวางมากที่สุด เพราะการปล่อยวางไม่เข้าใจว่าต้องทำยังไงถึงจะดีถึงจะเจ๋ง ครูพิกุลอยากบอกว่า สมมุติคุณมีเป้าหมายว่า อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรสักอย่าง แล้วคุณเอาแต่จดจ่อรอคอย เฝ้าถาม เฝ้าคิดถึง เฝ้าเช็คเมื่อไหร่จะได้นะ ได้ตอนไหน ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ แต่ถ้าคุณมีเป้าหมาย อยากได้อยากมีอยากเป็นจะเอาอะไร แล้วคุณปล่อยวางผลลัพธ์นั้น โดยมี mindset มีความคิด และตอกย้ำกับตัวเองในทุกๆวันว่า ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะยังไงฉันก็ใช้ชีวิตได้อย่างผาสุกและมีความสุข ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จจะมาหรือไม่มา นั่นแหละคุณถึงจะได้มัน